สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องฟ้าสูตรหวยพารวยค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ ก็สูตรนี้นะคะก็ยังเข้าดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรตัวเด่นกันก่อนเลยค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด นะคะ น้องฟ้าจะดูหลักแสนค่ะ แล้วก็ดูหลักร้อยนะคะ ก็นำสองตัวนี้นะคะบวกกันค่ะ แสนกับร้อยนะคะ บวกกันนะคะ ก็จะได้แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าค่ะ จากนั้นนะคะใช้เก้าบวกเก้านะคะ บวกตัวมันเองค่ะ ก็จะได้แปดนะคะ แล้วก็เก้าค่ะ เด่นตัวที่สองนะคะ ก็บวกมาอีกหนึ่งแต้มค่ะ ตัวนี้ สี่บวกแปดเป็นสิบสองนะคะ ก็ใช้สองค่ะ สองบวกสองเป็นสี่ห้าค่ะ เด่นสี่ห้านะคะ สามบวกห้าเป็นแปดค่ะ ใช้แปดบวกแปดก็ได้หกเจ็ดค่ะ เด่นหกเจ็ด เก้าบวกสี่เป็นสามค่ะ ใช้สามบวกสาม เด่นหกเจ็ด หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองค่ะ ก็สองบวกสองนะคะ เด่นสี่ห้า หกบวกสี่เป็นศูนย์ค่ะ ใช้ศูนย์บวกศูนย์ก็จะได้ศูนย์หนึ่งค่ะ สองบวกสี่เป็นหกค่ะ หกบวกหกเป็นสอง สาม แปดบวกสามเป็นหนึ่งค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งนะคะ ได้สอง สาม เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดค่ะ ก็เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ ห้า เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่งค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเด่นสอง สาม เก้าบวกสามเป็นสองค่ะ สองบวกสองเป็นสี่ ห้า เก้าบวกสี่เป็นสามค่ะ สามบวกสามเป็นหก เจ็ดค่ะ เมื่อได้ตัวเด่นแล้วนะคะ แล้วก็มาดูสูตรเจาะค่ะ สูตรเจาะก็ไม่ยากค่ะ ให้ดูหลักหมื่นนะคะ นำหลักหมื่นนะคะ บวกสามได้เลยค่ะ ยกเว้นนะคะ ถ้าเจอศูนย์นะคะ ในหลักหมื่นค่ะ ก็จะขยับมาใช้เลขด้านหน้านะคะ เหมือนที่น้องฟ้าเขียนไว้ค่ะ ถ้าเจอศูนย์ก็ขยับมาเลขด้านซ้ายค่ะ งวดนี้นะคะ เก้านะคะ บวกสามเป็นสิบสอง ใช้สองค่ะ สอง แล้วก็นับเพิ่มขึ้นไปค่ะ สาม สี่ ห้า หก ค่ะ แล้วก็นำตัวเด่นนะคะ เจาะตามนี้เลยค่ะ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก ค่ะ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก นะคะ งวดวันที่สิบแปดค่ะ ออกสองแปดนะคะ ก็เด่นแปดนะคะ เจาะกับสองค่ะ ก็จะเป็น สองแปดนะคะ ที่เข้าเลขบนค่ะ ก็เลขนะคะ กดบนล่างแล้วก็กดกลับด้วยนะคะ ก็จะเป็นสองแปดแปดสองที่เข้านะคะ ศูนย์นะคะ ขยับมาใช้เลขสี่ค่ะ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ งวดนี้นะคะ ออกห้าห้าเจ็ดห้า เด่นห้าเข้านะคะ บนล่าง ส่วนเจาะค่ะจะเป็นห้าเจ็ดนะคะ เป็นเจ็ดห้าที่เข้าเลขล่างค่ะ เจอศูนย์ก็ขยับมาใช้เลขสามค่ะ สามบวกสามเป็นหกค่ะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ งวดนี้นะคะ ออกเก้าเจ็ดค่ะ เด่นเจ็ดเข้านะคะ เจาะกับเก้าค่ะ ก็จะเป็นเก้าเจ็ดนะคะ ที่เข้าเลขล่าง เข้าเลขบนนะคะ เป็นเลขบนค่ะ ออกเจ็ดห้าก็เป็นเลขบนนะคะ ส่วนสองแปดเป็นเลขล่างค่ะ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ งวดนี้นะคะ ออกเจ็ดหนึ่งหกสองค่ะ ก็เข้าทั้งสองตัวนะคะ บนล่างค่ะ ส่วนตัวเจาะนะคะ เป็นเจ็ดนะคะ ที่เจาะกับหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งนะคะ ที่เข้าเลขล่างนะคะ หกบวกสามเป็นเก้าค่ะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามค่ะ รอบนี้นะคะ ออกหนึ่งสี่ค่ะ เด่นสี่เข้านะคะ เจาะกับหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งสี่นะคะ ที่เข้าเลขล่างค่ะ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ รอบนี้นะคะ ออกสี่สี่เก้าสามค่ะ ก็จะเป็นตัวเด่นที่หลุดนะคะ หลุดรอบแรกค่ะ เมื่อเจอศูนย์ก็ขยับมาใช้เลขสองนะคะ สองบวกสามเป็นห้าค่ะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ รอบนี้ค่ะ ออกหกสามห้าสามค่ะ เลขสามเราเข้าบนล่างค่ะ ส่วนเลขเจาะนะคะ สามที่เจาะกับห้า สามที่เจาะกับหกค่ะ ก็จะเป็นหกสาม ห้าสามนะคะ เข้าบนล่างค่ะ บนและล่างนะคะ สี่บวกสามเป็นเจ็ดค่ะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ รอบนี้นะคะ ออกสามหกค่ะ เด่นสามเข้านะคะ แต่ว่าตัวเจาะนะคะ ก็จะเป็นตัวเจาะรอบแรกที่หลุดนะคะ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ รอบนี้นะคะออก ห้า สี่ ห้า เจ็ด ค่ะ ก็ สี่ กับ ห้า เข้าบนล่างนะคะ ส่วนตัวเจาะค่ะ ก็จะเป็น ห้า นะคะ ที่เจาะกับ สี่ นะคะ แล้วก็ ห้า ที่เจาะกับ เจ็ด ค่ะ ก็จะเป็นเข้าสองตัวค่ะ บนล่างนะคะ ห้า สี่ ห้า เจ็ด ค่ะ บนล่างนะคะ มารอบนี้ค่ะ สามบวกสามเป็นหกค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ รอบนี้ออก เก้า สาม ค่ะ เด่นสามเข้านะคะ เจาะกับ เก้า ค่ะ ก็จะเป็น เก้า สาม ที่เข้าเลขล่างนะคะ สามบวกสามเป็นหกค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ ออก เก้า สี่ ค่ะ เด่นสี่เข้านะคะ เจาะกับ เก้า ค่ะ ก็จะเป็น เก้า สี่ นะคะ ที่เข้าเลขล่างค่ะ มาดูงวดนี้นะคะ หกบวกสามเป็น เก้า ค่ะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ วันที่ สิบหก นะคะ ก็จะเด่น หก กับ เจ็ด ค่ะ ส่วนเจาะก็จะมี หก เก้า นะคะ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม ค่ะ แล้วก็ เจ็ด เก้า นะคะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง แล้วก็ เจ็ด สาม นะคะ ก็เป็นแนวทางจากสูตรนะคะ ถูกผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับน้องฟ้าค่ะ ก็จะลงทุกแนวทางตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นค่ะ สามารถทักหาน้องฟ้าขอเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามดูคลิปน้องฟ้าจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ